ไปไหนอะบิ๊กคุณอีกแล้ว
อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อืม อ่า
เบื่อกันชนะ
เอ้ยวัน
บิ๊กคุณอีกแล้ว
วันนี้ผมจะมาตีเราอยู่กันสองคนนะตะแกงเราจะมาขี่รถชนกันเล่นนะ มามามาเอาเลยดีกว่า มาห้ามซ่อมนะใครระเบิดก่อนแพ้
ผมลงเข็มไม้อ่ะพี่ ผมลงเข็มไม้
เออพี่ไม่ลงหรอกพี่ลงมาแล้ว
ดูมันดูได้ทำอะไรกันอ่ะทำอะไร
ขี่ชนกันใครระเบิดก่อนแพ้ เดี๋ยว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 นับเดี๋ยวพี่นับเองอืมถอยไปถอยไปอยู่คนละมุม ไม่เป็นแหลกๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นับเอง
เออผมหลักๆเหมือนกันไปตรงอื่นนะพี่ต้องไปหาแล้วตรงนี้ผมรถเยอะผมแหลก
เออรถเลือดน่าน่าจะเป็นคนรถ โอ้ยตกน้ำเลย ห้ามซ่อมนะ ซ่อมเอาซ่อมเอาไอ้ขา มามามา
โจโจ
เดี๋ยวพี่นับให้ อ่าโอเค ใครระเบิดก่อนแพ้ห้ามซ่อมห้ามซ่อม อ้าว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  เฮ้ยกดผิดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยบอกห้ามต้องได้ได้
โอ้ไม่ได้ซ่อม
ไม่ได้ซ่อมเลยไม่ได้ซ่อมไม่ได้ซ่อม
โอ้ ย ยังไม่ไปถึงไหนเนี่ยแพ้มันมันดึงพี่ขึ้นหน่อยเร็ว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 โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเร็วแล้วเอาไหมเอาไหมโอ้เมื่อกี้ผิด
มันไม่แพ้ได้ไงวะ
ผิดมันผิดพลาดเมื่อกี้นะ
ข้อที่ว่าอะไรนะเขาว่าห้อง
ห้ามซ่อมนะห้ามซ่อมเดี๋ยวขอซ่อมก่อน
ใครกันแน่ บอกคนอื่นบอกพี่เถอะ
เอาเลยเอาเลย
แต่ว่าบอกไม่ได้นัดหมาไม่ได้นัดหมาย
อืม อืมอืมโอ้ อะไรกันนี้เฮ้ยอย่าตกลงนะอย่าอย่าตกอย่าตกอย่าตก
สามสามอู้รู้สึกว่าจะซ้ำมันทำมันขึ้น
อืมอย่าตกอย่าตก
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวมาสักนิดสักนิด
อื
เดี๋ยวใจเย็นพี่โอ้โห
ม แพ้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 เสียไปกันแตกอะสิบไป
โอ้นี่
อืม โอ้รถ
เอาไปความเหรอ
รถพี่มันแรงรถพี่มันแรงอืม
ตัดจอ
อื
พี่
ม
พี่
ชนะได้เงินห้าบาทนะ
ได้จัดไป
ผมให้ห้าบาท
ไม่เกินนี้เลยไม่เกินนี้อืม
ได้ ห้าบาทผมไม่ยอมเสียแน่ๆต้องห้าบาท
หา
พาพาใครมาน่ะ
คิวครับคิว
จะพังแล้วอ่ะ
อืม
หา หาหนีพี่เหรอ
เขาบอกว่าผมมาเพราะพี่กิงก่อน
อืม
จะพังแล้วอ่ะ
อืม พังต้องพังก่อน อืมอืมอืม
เหรอ
อืม เดี๋ยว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  เย้ขี่ลงไปทำไมเนี่ย ขี่ลงไปทำไม
รอ
ขี่ลงไปทำไม
รอน้ำลดปั๊บผมลงลงมาดำน้ำเล่นพี่ ลงมาล่อล่อควายให้ลงมาตาม แต่แถวนี้มันไม่ค่อยมีควายว่ะ
ว่าพี่เป็นควายเหรอ
มันกวนตีนเนี่ยพี่คิง
ว่าพี่ เออกวนตีนชิบหายเลยเดี๋ยวเราชนมันนี่ให้มันระเบิดอืม อืม อืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีไปไหน
เออเออ
ตอนนี้วันนี้อ้าว
ว้า
เฮ้ย เอาตัวระเบิดด้วยกัน
ว้าอย่ามาพี่นะ
เอ้ยระเบิดด้วยกัน
โอ้
โอ้ตายสอง ตายอย่างเดียว
คนสั่งดีตอนนั้น
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะไม่มีคดีไม่มีเลยครับ เลิกงานดึกวันนี้เดี๋ยวมาช้านิดหน่อย โอเคจบดีกว่า
แค่เด็กอยู่อะไรวะ